สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมปี 2568 เป็นเดือนแรกของพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะชะตาชีวิตของแต่ละลัคนาราศีจะต้องเจอกับเรื่องใด มีด้านใดที่เป็นข่าวดี และด้านใดที่คุณจะต้องระมัดระวัง เชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะทิศทางการโคจรโยกย้ายของดวงดาวในเดือนมกราคมปี 2568 นี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะต้องพึงระมัดระวังหน่อยนะคะ เปิดฉากเข้ามาสู่เดือนแรกของปี 2568 ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็จะทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนเสียนะคะ แต่ความหมายของคำว่าวินาศก็ไม่ได้ให้ผลในด้านลบเพียงอย่างเดียว วินาศหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ วินาศหมายถึงการวางแผน หมายถึงงานเบื้องหลัง หมายถึงการเดินทางการขนส่ง แล้วก็หมายถึงชาวต่างชาติ หมายถึงนักท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ ความหมายของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยทีเดียว แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันนะคะว่าในช่วง ปักแรกของเดือนมกราคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธยังอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา พอเข้าสู่ปักหลังของเดือนมกราคมดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกุมหากคุณต้องการจัดการงานอะไรก็ตามธุระปะปังอะไรก็ตามที่มีความสำคัญอยากจะให้จัดการในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเพราะว่าดาวยังเกื้อหนุนและเอื้อประโยชน์ที่ดีต่อตัวคุณนั่นเองค่ะเรามาพิจารณาแยกกันไปในแต่ละเรื่องเลยนะคะดูกันที่เรื่องการงานกันก่อนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ในจังหวะปักแรกนะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธอยู่ในเรือนลาภะ การพูดการเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการสอนการถ่ายทอดความรู้จะมีมุมที่ดีเป็นอย่างมากและในระยะนี้คุณจะได้รับโอกาสใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายที่จะคอยสนับสนุนผลักดันชาวลัคนาราศีกุมในด้านต่างๆหรือไม่ก็เป็นเพศตรงข้ามที่เป็นเพศชายนะคะที่จะเข้ามาส่งเสริมให้คำแนะนำชาวลัคนาราศีกุมในแง่มุมของการทำงาน ชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงนี้นะคะเดือนมกราคมหลายๆคนมีไอเดียใหม่ๆไอเดียแปลกๆเกิดขึ้นได้ต่อยอดจากงานเดิมที่คุณได้ทำนะหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนแผนงานบางอย่างซึ่งตัวคุณอาจจะวางแผนมาตั้งแต่ช่วงธันวาหรือพฤศจิกาปี 2567 แล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยน จังหวะนี้เหมาะมากนะคะ ที่คุณจะได้ปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขงานวางระบบงานใหม่ๆ เพราะดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะและพอในช่วงครึ่งเดือนหลังก็โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศมันเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงคุณจะมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานนะรูปแบบการทำงานจะมีเกณฑ์เปลี่ยนไปนโยบายขององค์กรหรือบริษัทอาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้าง ช่วงแรกคุณอาจจะยังไม่รู้สึกชินอาจจะยังรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่แต่ระยะเวลาผ่านไปคุณก็จะชินกับมันเองหรือบางทีเป็นในเรื่องของผู้คนนะคะคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามาคุณต้องเจอกับบริบทใหม่ๆอยู่เสมอมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอซึ่งสมัยมองว่ามันเป็นจังหวะที่ตัวคุณจะได้ก้าวหน้าและพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานได้ประสบการณ์ใหม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ นะคะและดาวพระศุกร์เองเนี่ยก็โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดดาวพระศุกร์โคจรมาตั้งแต่30ธันวาคมปี2567แล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ทับลัคนาราศีเกิดไปจนถึงช่วงปลายเดือนมกราคมเลย เป็นจังหวะที่ตัวของคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะการพูดการเจรจาการสื่อสารการทำงานร่วมกันกับคนหมู่มาก ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ ทุกอย่างมันจะเป็นไปในแนวทางของความราบรื่นมากขึ้น นะคะเพียงแต่ว่าดาวพระศุกร์มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในระหว่างทางเนี่ยมันมีอุปสรรคมีปัญหาคอยแทรกอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งเอกสารไม่ลงตัวไม่ลงรอยความคิดความเห็นของคุณและเพื่อนร่วมทีมมันไม่ตรงกัน ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณถูกจับผิดเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่มันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้เป็นปกติธรรมดาขอให้ชาวลัคนาราศีกุมใจเย็น อารมณ์ของคุณค่อนข้างแปรปรวนนะในเดือนมกราคมนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวก็หงุดหงิดกับคนรอบข้างนะคะเดี๋ยวใครทำอะไรไม่ถูกใจคุณก็รู้สึกเหวี่ยงวีนอีก หรือบางทีนะคะใครมาทำอะไรให้คุณแล้วไม่ถูกใจคุณ นะคะคุณก็อาจจะมีปากเสียงกับเขาหรือมีการแสดงท่าทีแสดงอาการที่ไม่พอใจมากจนเกินไปจนทำให้เกิดอริศัตรูแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคุณต้องวางเนื้อวางตัวให้เหมาะสมนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนวินาศให้ระมัดระวังการให้คำมั่นสัญญาหรือข้อเงื่อนไขข้อตกลงเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆต้องระมัดระวังให้มากต้องทำอย่างรอบคอบเพราะว่าดาวทั้งสองดวงนี้ก็ได้เล็งไปยังดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูด้วย อาจจะมีบางเรื่องบางราวบางเหตุที่มันเกิดขึ้นโดยที่คุณคาดไม่ถึง ต้องระมัดระวังชื่อเสียงนะคะอาจจะมีคนติฉินนินทานะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมมีคนที่เขาคอยแทงข้างหลังไม่หวังดีมาทำให้คุณเสื่อมเสียในด้านต่างๆดิสเครดิตคุณลักษณะนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องเงินเงินทองทองชาวลัคนาราศีกุมคะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคุณมีเกณฑ์ได้เงินจากความเสน่หา มีคนให้คุณมาด้วยความเสน่หา การเงินจะมีจังหวะที่ดีนะคะมีความคล่องตัวนะสมัยมองว่าเดือนแรกของปี 2568 แม้ว่ามันจะไม่ได้แบบโหโฟลว์มากขนาดนั้นแต่คุณจะไม่ติดขัด ทางด้านการเงินการทองนะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีหนี้สินมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะคุณจะสามารถเจรจาขอผ่อนผันได้ขอเลื่อนไปก่อนได้นะคะหรือขอแบ่งทยอยจ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะใช้คำพูดในการสื่อสารเพื่อให้คุณมีความโฟลว์ทางการเงินได้ดีขึ้น ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมเจอปัญหาทางด้านการเงินคุณจะไม่ต้องเผชิญปัญหาเพียงคนเดียวตามลำพัง จะมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรักคนในครอบครัวก็คอยช่วยคุณแก้ไขปัญหา และชาวลัคนาราศีกุมคะในเดือนมกราคมนี้เนี่ย จะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาเกิดปรากฏการณ์เด่นชัดมากนั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญ เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระจันทร์เนี่ยจะเพ็ญเต็มดวงนะคะ จะส่องแสงสว่างและให้อิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในมุมที่แตกต่างกันไปดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ เมื่อเกิดเพ็ญได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ศัตรูแพ้ภัย อริหมายถึงศัตรูคู่แข่งคู่เปรียบเทียบและอริยังหมายถึงหนี้สิน หมายถึงสภาวะที่มันติดขัดเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมคุณจะเจอกับช่องทางหรือลู่ทางที่ทำให้การเงินการทองของคุณมีความโฟลว์ได้ดีขึ้นอาจจะมีโอกาสนะคะที่ชาวกุมเนี่ยได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้ได้เงินฟลุกๆก็ได้บางคนได้เงินโบนัสได้เงินปันผลมาในช่วงนี้และทำให้คุณสามารถจัดการกับภาระหนี้สินที่คุณมีได้ ลักษณะนี้มันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวกุมถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลดีต่อตัวคุณเลยเป็นเดือนแรกของปี 2568 ที่ให้อิทธิพลดีๆต่อเจ้าชะตา ในแง่ของความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระศุกร์เจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวคู่นี้เป็นเสี้ยนศัตรูจะส่งผลในเชิงของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและแฟนคุณนะแต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนคุณและครอบครัวคุณและคนที่ทำงานมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ ควบคุมคำพูดนะคะแล้วก็ควบคุมการกระทำบางทีเราไปกระทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกตาไม่ต้องใจคนอื่นและทำให้คนอื่นเขามองคุณในแง่ดีพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันแบบนี้ก็ได้ พอเข้าสู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมดาวพระเกตุจะทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะเป็นช่วงที่คุณจะตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญต้องใช้เซนส์ของตัวคุณเองเลยอะ บางทีมีหลายคนให้คำแนะนำปรึกษาค่ะแล้วคุณเลือกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจแบบไหนทำแบบไหนดีใช้เซนส์ของตัวเองดีที่สุดมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับงานออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียข้องเกี่ยวกับการเดินทางไกลข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติข้องเกี่ยวกับต่างประเทศ งานใดที่ต้องใช้ภาษาอื่นๆนอกเหนือจากภาษาหลักเอามาปรับใช้ได้เลยนะคะ พยายามมุ่งมั่นนะเต็มที่กับงานเหล่านั้นนะคะมีโอกาสที่ดีอย่างมาก ส่วนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางเพราะดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนวินาศดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนวินาศแล้วเล็งไปยังดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนสหัชชะมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถเสียอุบัติเหตุชนนะคะเกิดแผลหรือว่ามีบาดแผลเลือดตกยางออกอะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือในตัวอาคารเองก็ตาม หรือการลงไม้ลงมือกันกับใครบางคนก็ตามมันมีการปะทะนะคะมีการต่อสู้เกิดขึ้นประมาณนี้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ชาวกุมภ์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ